อันนี้ลาบบ่หลายบ่แม่นลาบ นี่เนาะทุกคน
บ่แม่นคั่วก็จะเอิ้นว่าหมกหม้อ
มื้อนี้เฮาสิมาเอ็ดนี่เนาะกะปาดเนาะหมกหม้อกะปาดแต่แต่ว่าเฮามาฟักมุ่นๆแล้วแล้วนี่เนาะ มาฟักมุ่นเลยเนาะไปไปกันเลยเนาะทุกคนมา
เอาครัวเด้อ
บอกเอาน้ำมาหยอดใส่ทุกคนหยอดใส่นิดนึง
แกงอึ่ง
ใส่อีก อืมได้ หัวก็เนาะทุกคนแหม อาหารบ้านๆเนาะนี่ เป็นนิดนึงกับมกกะปาดก็ว่าได้เนาะแต่ว่าเราพอพักให้มุ่นๆเนี่ย ไก่สุกเลยเนาะทุกคน เอ้ยปลาไว้มันไก่เขาก็นะไก่นะ
ไก่วะ
นี่หน้าตาเนาะ คือลาบเลยเนาะทุกคนนี่เนาะ อืม
ใจไป แม็กบีบไปกันหาแม็กดูมีแก่น นัว แม่มีสอง
สุกเลยเนาะนี่เนาะตอนนี้ ชิมเลือดชิมเกลือครบเลยเนาะแซ่บทุกคน
เดียว ต้องแก่น เอาแก่นเดียว
กินนัวเลย
นี่เนาะ
แก่นเนาะคุยตอนเช้าผมมีแก่นได้
แซ่บๆได้ทุกคนเอ้ย
ตอนแรก พี่ไม่มีสองแก่นแก่นใหญ่ๆเลย
เกี่ยวกินข้าวเดียวเนาะทุกคนมื้อนี้
แก่นใหญ่ๆเลย
นี่เป็นแบบอบอบกระปาดเนาะกระปาดกับแบบเครียดเนาะ
เฮ้ยมีแก่น ต้นลีอยู่แถวนี้ จะได้ปวดเลย
ตอนนี้ค้างหม้อ เฉียดแกงผักกาดต่อเนาะทุกคนแกงผักกาด ใช่จับผักกาดมาเนี่ยหรอ เห็ดกินน้ำลานสาวเนาะเย็นออกก็ได้น้ำมัน น้ำผักกาด
เอ้า นัว ปาดบอก
ปาดก็เนี่ยเอาผักกาดฮะ วางไว้ก่อนเนาะทุกคนนี่ ผักกาดขาวๆเนาะงามๆเนาะ ลองเบิ่งเป็นยังไง อืม คั่วชุบเลยเนาะ หมกหรือว่าคั่วกระปาด มาเป็นแนวสิแกง
เฮ้ยว่าเบ้า
เกลือลงแป้งนัวลงทุกคน แป้งนัวลงก่อน เกลือไปนี่
โอเกีย
ลง
ให้เติมที่ติม
ขิงลงเนาะทุกคน ขิงลงไปเอาฝาหม้อมาอัดเลย ฝาหม้อใส่นอบัดนี้
เอออัดเอาไว้จับเลย
ผักลงไป แกงผักจืดเนาะทุกคน ผักกาดจืดผักกาดจืด อย่ามาไกลๆนะเห็นอยู่ในนี่นะ เออ อัดไว้ก่อนเนาะทุกคน โอเค อันนี้ลาบโบราณเนื้อลาบ ข้าวแรงทุกคน เฮ็ด
ไปเอิ้นบ่หิบมาพร้อมไป
เฮ็ดบ่ได้มีน้ำได้อันนี้แม่
เออ
มันแห้งไปนี่เลย
บ่มีอันแบ่งได้น้อย
ชิมบ่
มันต้นสูงงามบ่
ธรรมดา
เก่งผัก หน่อ
ก็ไว้น้อยนึงเซอ ตัวห้าแล้วกินใหม่
แกงเขียด.